การภาวนาพุทโธเนี่ยถ้าหากไปยกครูกรรมฐานขึ้นมาคือหมายความว่าเอาดอกไม้ธูปเทียนไปเรียนกรรมฐานจากท่านผู้ใดผู้หนึ่ง ท่านผู้นั้นมอบพระกรรมฐานให้คือให้ภาวนาพุทโธ ในเมื่อมาภาวนาพุทโธแล้วกรรมฐานยกครูนี่มันจะทำให้มีปีติเกิดขึ้นอย่างแรงในตอนแรกๆจะนึกพุทโธพุทโธในใจพอจิตเริ่มสงบลงมาหน่อยพุทโธพุทโธดังออกมาพอพุทโธดังช้าๆต่อไปก็ถี่เข้าถี่เข้าถี่เข้าลงผลสุดท้ายยังเหลือแต่โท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 คำเดียว ในเมื่อเงียบเสียงโทแล้วมีเสียงพูดขึ้นมาในทำนองเทศแต่ไม่ใช่ผู้นั้นเป็นผู้เทศ กลายเป็นวิญญาณเข้ามาสิงการภาวนาโดยยกครูขึ้นกรรมฐานเนี่ยพลาดท่าเสียทีจะกลายเป็นโรคผีสิง อันนี้ขอเตือนทุกๆท่านทำความเข้าใจเอาไว้